น้องอชิยิ่งโตยิ่งหล่อ เรียนจบไฮสคูลแล้ว แม่โบส่งฝึกงานช่วยออกแบบคาเฟ่ ยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องอชิ อชิรวัตติ์ ลูกชายของโบชญาดาและฟลุคเกริกพลที่ตอนนี้อายุก็ได้ 18 ปีแล้ว และก็เรียนจบระดับไฮสคูลแล้วด้วย ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างกำลังเริ่มเรียนรู้ศึกษาสิ่งต่างๆ เพื่อหาแนวทางของตัวเอง และล่าสุดแม่โบนั้นก็เพิ่งได้ออกมาเผยคลิปโมเมนต์สุดอบอุ่นสองแม่ลูก พร้อมเผยหลังเรียนจบก็ได้ให้น้องอชิฝึกทำงาน มาช่วยออกแบบช่วยทำร้านคาเฟ่ที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้ รักหนุ่มน้อยอชิ คนเก่งของแม่โบ เรียนจบม.6 แล้ว ฝึกให้ลูกทำงานช่วยคิดช่วยออกแบบช่วยกันทำร้านที่จะมีแต่ของอร่อยค่ะ รอติดตามเมนูต่อไปของเรานะคะ Coming soon ค่ะ เรียกว่าทั้งหล่อทั้งเก่งน่าภูมิใจแทนคุณแม่จริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ